เนยคามิใครใน CGM เหรอคะ ไม่รู้อ่ะ น้องก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ คามิพี่ลีนะ <laughs> ไม่ใช่คามิแต่ว่าเป็นพี่ที่เคารพรักไปแล้ว <laughs> ที่หนูมั่นใจคือคามิใครในรุ่น2 อันนี้มั่นใจมากก็คือผักขม ก็คือรักยังไงก็รักอย่างนั้นนะคะ อันนี้มั่นใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผักขมก็ยังคงเป็นคามิของหนูอยู่ หมายถึงว่าหนูชอบผักขมนะ น้องผักขมคือ ในใจพี่เนยมัน บอกว่าน้องผักขมคืออันดับหนึ่ง <laughs> มายูร้องไห้แล้ว ทุกคนไม่ใช่ คือบอกแล้วว่ารักน้องๆทุกคนเลย เอาจริงหนูอะเป็นพี่ที่น่ารักอยู่แล้ว ใช่ไหมหนูก็รักทุกคนแต่หมายถึงว่าถ้าแบบว่า หนูก็พูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าผักขมเป็นหนูเป็นคามิผักขม มายูเข้าใจเพราะพี่เนยก็รักมายูวันก่อนเพิ่งคุยกับมายูเองค่ะ ทักไปถามน้องเรื่องสีผมค่ะ เพราะว่าที่น้องลงว่าน้องย้อมผมแล้วแบบอยากได้สีประมาณนั้นบ้าง ก็เลยทักไปถามว่าใช้ของอะไรสีอะไรอยากย้อมบ้าง เธอคะเก๊กหล่อให้ชื่นใจหน่อยค่ะ อูมาสว่างเลยให้เก๊กหล่อสามารถคาดผมเก๊กหล่อค่ะ มันไม่ได้ ฟีลแบบไงรู้ปะ เก๊กหล่อให้หน่อยค่ะ หรือว่าไหนลองทำเซ็กซี่หน่อยเลยอะคือถ้าแบบให้ตั้งใจทำอะไม่ได้ เก๊กหล่อนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แล้วอะทุกคนมันเขินอะเหมือนแบบว่าพอบอกว่าจะเก๊กอะแล้วทุกคนก็จะตั้งใจดูอะ ว่าบอไดเด้อได